ครับสวัสดีทุกท่านครับ ผมอาจารย์ Danaipong Chetchotsak วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Lookup Table ในโปรแกรม R Studio นะครับ ก็หลาย ๆ ครั้งเวลาเราทำงานนะครับเราก็อยากจะใช้ฟังก์ชัน lookup นะครับ เพื่อเป็นการแปลงโค้ดของตัวแปรนะครับ เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็จำเป็นจะต้องลงแพ็กเกจดังต่อไปนี้นะครับ ที่จำเป็นก็คือมี tidyverse หลักๆเลยนะครับ อีกอันหนึงน่าจะเป็น summary tool นะครับ อื่นๆก็สามารถที่จะ copy แล้วก็ลงตามนี้ได้เลยนะครับ เช่นเคยครับ คนที่ติดตามก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโค้ด lookup dot r แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ โดยเข้าไปดาวน์โหลดที่ Google Drive ตามลิงก์ข้างล่าง YouTube นี้นะครับ ก็เราก็จะทำการ install package นะครับ ด้วยการเอาเมาส์ไปคลิกที่บรรทัดที่ หก แล้วก็ execute มันนะครับ กด Ctrl ค้างไว้เคาะ Enter หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำการลงแพ็กเกจ หลังจากนั้นก็ไป set ที่ working directory นะครับ set working directory คือการเข้าถึงที่โฟลเดอร์ที่เราต้องเปิดไฟล์ข้อมูลนะครับ วิธีทำก็คือเราเข้าไปที่นี่ครับ session set working directory แล้วก็ choose directory นะครับ ในที่นี้ผมมาที่ download แล้วก็ code for YouTube นะครับ กด open นะครับ เนื่องจากว่าผมเก็บข้อมูลไว้ในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการ open ไฟล์ที่ชื่อว่า nyaccident dot csv นะครับ เหมือนกับ E P ที่แล้วนะครับคำสั่งก็คือ read dot csv แล้วก็วงเล็บเปิดตามด้วยชื่อนะครับ แล้วก็บอกว่า header เท่ากับ true ตัวนี้หมายความว่าให้บรรทัดล่าบรรทัดแรกของข้อของฐานข้อมูลนะครับ บรรทัดแรกของฐานข้อมูลนั้นเป็นชื่อตัวแปรนะครับ เราทำการ execute นะครับ กด Ctrl ค้างไว้เคาะ enter ตัว my data ก็จะขึ้นมาด้าน panel ขวามือตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ data นะครับ เป็นฐานข้อมูล accident ในมหานครนิวยอร์กนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราสนใจไปที่ตัวแปรที่ชื่อว่า Borough นะครับ หรือเขตการปกครองนะครับ เราก็ทำการ frequency ดูนะครับ อ้างฐานข้อมูล my data แล้วก็ใส่ dollar sign ระบุชื่อตัวแปรคือ Borough นะครับ นี่ก็จะเป็นย่านเมืองต่างๆนะครับ ย่านเมืองต่างๆ สมมติว่าในที่นี้เราสนใจที่จะแปลงโค้ดคือ Bronx เนี่ยให้เป็นหมายเลขหนึ่ง Brooklyn หมายเลขสอง Manhattan หมายเลขสาม Queen หมายเลขสี่ Staten Island หมายเลขห้า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะใช้ lookup table นะครับ หรือคำสั่ง lookup วิธีการทำก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราสร้างเป็น data frame ก่อนนะครับ data frame ประกอบไปด้วย สอง ตัวแปรก็คือ Borough แล้วก็ Borough code นะครับ สังเกตว่า Bronx ก็มันก็จะสัมพันธ์กับหมายเลขหนึ่ง Brooklyn หมายเลขสอง Manhattan หมายเลขสาม เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง data frame นะครับ แล้วก็อ้างไปชื่อตัวแปร สอง ตัวนะครับ Borough เท่ากับใส่ถาดให้มันนะครับ แล้วก็ barcode เท่ากับแล้วก็ใส่ถาดให้มันนะครับ เป็นตัวเลข หลังจากนั้นเอาไปเก็บไว้ที่ data frame ที่ชื่อว่า Borough table นะครับทำการ execute นะครับ ตัว Borough table มันก็จะออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ เรากดเข้าไปดู ก็จะเป็น Borough นะครับ ชื่อตัวแปร Borough code ก็เป็นชื่อตัวแปรตัวที่ สอง แล้วก็ Bronx Borough code เท่ากับหนึ่ง Brooklyn เท่ากับสองนะครับ สังเกตว่าตัวบรรทัดสุดท้ายคือตัวนี้คือว่างเปล่านะครับ หรือ missing data หรือ empty string เนี่ยนะครับ เราให้โค้ดเท่ากับหกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราพิมพ์นะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยพิมพ์คอมมานะครับสองตัวเนี่ยนะครับอขอโทษครับ เครื่องหมายคำพูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรเนี่ย ให้มันเป็นเลขหกนะครับ หลังจากนั้นง่ายๆครับ เราก็ใช้คำสั่ง join นะครับ join join นะครับ join เราจะ join ระหว่างอะไร เราจะ join ระหว่างตัวฐานข้อมูล my data กับ Borough table นะครับ ก็คือมีคำสั่ง my data comma แล้วก็ตัว data frame Borough table นะครับ comma by by อะไรครับ คือเราใช้ id เป็นตัว join ก็คือ Borough นะครับ คือคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็น table ที่เราจะ look up นะครับ แล้วเราจะแล้วเราจะแปลงตรงนี้นะครับ my data ตรงนี้ Borough ตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นโค้ดนะครับ เพิ่มตัวแปรตัวหนึ่งคือ Borough code โดยที่ถ้าบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเป็น Bronx นะครับ ค่า Borough code ก็จะต้องเป็นหนึ่งนะครับ หรือ Manhattan ค่าของมันก็จะต้องเป็น สอง ตาม lookup table ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง join นะครับ แล้วก็ให้มัน join โดย lookup ไปที่ค่าของตัวแปร Borough นะครับทำการ execute นะครับ เมื่อ execute เสร็จมันจะไปเก็บไว้ที่ตัว data frame ก็คือ plyr หนึ่ง นะครับ execute นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับที่ data frame ตัวแปร Borough นะครับ record ที่ หนึ่ง นะครับ ตัวแปร Borough คือ Bronx ค่าของ Borough code ก็จะไปอยู่ด้านขวาสุดนะครับ ก็คือ Borough code หนึ่ง นะครับ บรรทัดที่ สาม ค่าของมันคือหมายเลข สาม คืออะไรครับ หมายเลข สาม คือ Manhattan นะครับ ดูที่ครับว่า Manhattan ตรงกับ Borough table ไหม Manhattan ก็คือหมายเลข สาม ตรงกันนะครับ นี่คือวิธีการใช้ lookup table นะครับ หรืออาจจะมาดูวิธีที่ สอง นะครับ จริงๆแล้วในโปรแกรม RStudio เนี่ยมันก็ทำได้หลายทางนะครับ เหมือนกับเราเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ก็สามารถใช้ได้หลายเส้นทางเช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้เราจะใช้คำสั่ง case when นะครับ case when case when แล้วก็อ้างไปที่ตัวแปรนะครับ my data object my data ตัวแปร borough นะครับ borough เราบอกว่าถ้า borough เท่ากับหนึ่งเท่ากับ Bronx นะครับ ให้เป็นหมายเลข หนึ่ง ถ้าเท่ากับ Brooklyn เป็นหมายเลข สอง Manhattan หมายเลข สาม Queen หมายเลข สี่ Staten Island หมายเลข ห้า แล้วก็เป็น empty string นะครับ ก็คือมีเครื่องหมาย quotation แล้วก็ให้เป็นหมายเลข หก ต้องไม่ลืมนะครับ ระบุตรงนี้ด้วยว่า as character my data dollar sign borough นะครับ ก็คือเป็นชื่อเดียวกันกับตัวนี้นะครับนะครับ ให้เป็น as character นะครับ หลังจากนั้นเราทำการ execute นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกตรงไหนก็ได้ครับ ระหว่างบรรทัดที่ สามสิบสี่ จนถึง สี่สิบสอง นะครับ เราก็จะได้เป็นค่าตัวแปรตัวใหม่นะครับ ก็คือ borough new borough code หลังจากนั้นเราใช้คำสั่งตรงนี้ครับ cbind ก็คือให้มัน add เข้าไปอยู่ใน my data นะครับ cbind my data แล้วก็เมื่อ execute เสร็จปุ๊บก็ให้กลับเข้าไปที่ object my data นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากไปรบกวน my data เราก็ให้มันเข้าไปอยู่ใน my data สอง อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่มันทำก็คือมันก็จะ combine ตัว my data ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ ตัวเดิมๆตัวนี้ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คอลัมน์ แล้วก็ให้มัน add ตัวตัว borough code ตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง cbind นะครับ กด Ctrl เคาะ Enter นะครับ ทีนี้มันก็จะไปอยู่ใน my data สอง นะครับ มาดู my data สอง นะครับ Bronx คือหมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับ Manhattan หมายเลขสาม เรามาดูนะครับด้านขวามือสุดนะครับ ก็คือ new borough code นะครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ สาม นะครับ Bronx คือหมายเลข หนึ่ง แล้วก็ Manhattan หมายเลข สาม นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการใช้ lookup table ที่เราลองเช็คดูนะครับว่าตัวแปร borough code เนี่ยนะครับใน my data สองเนี่ยตัวแปรด้านขวามือสุดเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวแปร string หรือว่ามันเป็นตัวแปร integer หรือตัวเลขนะครับ เราใช้คำสั่ง class ครับ class นะครับ อ้างไปที่ object my data เมื่อกี้มันอยู่ใน my data สอง ใช่ไหมครับ ใส่เครื่องหมาย dollar sign นะครับ มันก็จะให้เลือกตัวแปร new borough code นะครับ เรากด Ctrl ค้างไว้เคาะ Enter เพื่อทำการ execute ตรงนี้มันฟ้องออกมานะครับว่า new borough code หรือตัวแปรตัวนี้นะครับ new borough code เนี่ยเป็นตัวแปร character นะครับ ถ้าเราจะให้มันเป็น numeric นะครับทำนี้ครับ my data สอง นะครับ อ้างไปที่ object เดิม แล้วก็ทิ่มไปที่ตัวแปรนะครับ ใส่ dollar sign แล้วก็เลือกนะครับ pop up ถ้าทำถูกนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย pop up ตรงนี้ให้เราเลือก เราก็เลือกที่ new borough code ใส่เครื่องหมาย assignment นะครับ assignment ใน RStudio นี่คือเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ขีดนะครับนะครับ อ้างไปที่ my data สองอ่าขออภัยครับ เพื่อเพื่อให้มันระบุเป็น numeric นะครับ เราใช้คำสั่ง as dot numeric นะครับ as dot numeric นะครับมันก็จะมีวงเล็บนะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด โดยที่ให้ตัว my data data สอง นะครับ my data สอง ระบุตัวแปรนะครับ dollar sign new borough code เรากำลังจะบอกว่า object my data สอง ตัวแปร new borough code เนี่ยให้มันเป็น numeric แล้วก็ assign กลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือเขียนทับที่เดิมนะครับ กด Ctrl เคาะ Enter นะครับ นี้เราไปดูนะครับอีกทีหนึ่ง class my data สอง dollar sign new borough code นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น numeric เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นนี่ก็คือวิธีการใช้ lookup table นะครับในโปรแกรม RStudio แบบง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ